พี่เต้จะเรียกช่วงนี้เวลานี้ว่าเทศกาล Lotto Green Card นะคะ ทีนี้ ไอเทศกาลนี้มันมีอยู่กันประมาณช่วง 2 เดือนนี้นะคะ ซึ่งพี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงไม่ได้รู้ความลับบางอย่างนะคะ ถ้าเกิดหนูได้ขึ้นมาล่ะ พี่เต้อยากจะดำเนินการยังไงให้หนูบ้างคำตอบคือให้มันได้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่รายการ Rakoonda Channel ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยหลายๆคนนะคะ ถ้าช่วงเดือนตั้งแต่เดือนสิงหาปลายเดือนสิงหาคมไปจนถึงต้นเดือนตุลาคมพี่เต้จะปิดรับสมัครนะพี่จะใช้เวลาช่วงเวลานี้เลยนะในของทุกๆปีเนี่ยโปรโมทนะคะ และพี่เต้จะเรียกช่วงนี้เวลานี้ว่าเทศกาล Lotto Green Card นะคะ ทีนี้ ไอเทศกาลนี้มันมีอยู่กันประมาณช่วง 2 เดือนนี้นะคะ เพราะว่าเราจะเป็นการคือ recruit คนสำหรับพี่ๆน้องๆคนไทยนะ ซึ่งพี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงไม่ได้รู้ความลับบางอย่างนะคะ ของไอ้ Green Card Lotto วันนี้แหละเราจะมาเล่าและไขปริศนากันนะคะ ก็ Green Card Lotto คืออะไร มันก็คือเป็นวีซ่าค่ะ มันเป็นโครงการหนึ่งนะคะของ US Diversity Immigration Visa Program นะคะ ก็คือเป็นโครงการที่จะสุ่มผู้โชคดีจำนวน 50,000 คนนะคะ ในทุกๆปีเพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ย้ายถิ่นฐานนะคะ โครงการนี้มันเกิดขึ้นจากการที่แบบว่ามองว่าเขาให้โอกาสประเทศที่ด้อยพัฒนาและประเทศต่างๆ ที่ไม่มีโอกาสที่จะได้รับ กรีนการ์ดอะไรอย่างเงี้ยได้มีโอกาสมาลุ้นกรีนการ์ดกันนะคะ ซึ่งก็จะให้ผู้โชคดีประมาณ 50,000 คนเนี่ยปีหนึ่งจะ 50,000 คน แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีคนสมัครสูงสุดถึงปีหนึ่ง13 ล้านคนทั่วโลกนะคะ ก็ส่งมาเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ว่าสำหรับพี่เต้เนี่ยวันนี้ที่จะเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คืออยากจะเล่าให้ฟังว่า แต่ในแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีโควต้าถูกไหมคะ ซึ่งมันก็จะมีการเจียดกันไป จากที่พี่ลองเข้าไป follow และเก็บข้อมูลมา พี่ก็เลยพบว่า ในปีหนึ่งเนี่ยคนไทยเราอะค่ะ จะมีคนแบบเข้าไปสมัครนะคะ ในกรีนการ์ดเนี่ยนะคะ อยู่ประมาณที่ 5,000 ถึง 8,000 คนนะคะ แต่จะมีผู้โชคดีได้รับประมาณ 70 ถึง 100 คนนั่นหมายความว่าไง หมายความว่าในแต่ละปีอ่ะมีคนไทยได้นะคะ ก็เท่ากับว่าทาง US เนี่ยเขามีการจัด และให้โควต้าแต่ละประเทศนั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ ทีนี้พี่ก็ลองมาคำนวณกันว่าถ้าสมมติในปีหนึ่งเนี่ย 5,000 คน มีคนได้ 100 คนโดยประมาณเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.25% นะคะ แต่ถ้าเราเอาจำนวนประชากรของทั้งหมดมารวมกันของโลกเนี่ย มันจะอยู่ที่1 ต่อแสนคนนะคะ ซึ่งจริงๆแหละมันก็ดูแบบว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ดูไม่มีเซนอะไรเงี้ย แต่พี่มองว่ามันน่าจะเป็นการแข่งขันกันเอง ระหว่างคนไทยด้วยกันเองว่าเนี่ยปีนี้ มีคนได้100คนนะคะ ปีหน้าอาจจะ70คน ปีนี้อาจจะ60คน หรือปีหน้า100คน100คนอะไรเงี้ย แต่ในอัตราส่วน 8,000 คนเนี่ย ก็จะมีผู้โชคดีประมาณ100คนทุกๆปี เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าลักษณะของการให้เขาให้โควต้าเนี่ยเขาให้ แต่ละประเทศด้วยเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับประเทศไหนที่จะสมัครมากสมัครน้อยอะไรอย่างไรแล้วก็ให้อัตราส่วนแบ่งเฉลี่ยกันไป เพื่อที่จะได้ความหลากหลายของแต่ละประเทศมารวมกันนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือโอกาสของน้องๆของพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะเพราะว่าทางพี่เต้งเนี่ยเปิดโอกาสนะคะให้1น้องๆที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะน้องๆที่อยู่อเมริกาสามารถที่จะลงทะเบียนกับพี่เต้งเนี่ยพี่ก็จะรับค่าลงทะเบียนอยู่ที่ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทนะคะเราก็จะกรอกข้อมูลให้ submit เอกสารให้ในขณะเดียวกันเราก็จะ follow ผลนะคะแล้วก็ประกาศผลผ่านกลุ่มของเราด้วยแล้วก็ส่งเมลบอกคุณด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ที่นี่เราคิดอยู่ที่ 85 เหรียญนะคะก็สามารถยิงเป็นระบบ Zelle มาได้นะคะเราก็ยินดีที่จะดำเนินการให้เหมือนกันค่ะทุกคนจะได้รับสิทธิ์เหมือนกันก็คือเราจะติดตามผลให้ทีนี้ก็มีคนมาถามพี่เต้ว่าอ้าว แล้วถ้าเกิดหนูได้ขึ้นมาล่ะพี่เต้จะดำเนินการยังไงให้หนูบ้างคำตอบคือ ให้มันได้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันพี่กล้าบอกเลยว่าราคามันไม่ต่ำกว่า100นะคะและก็ไม่น้อยกว่าพันแน่นอนแต่เป็นราคาที่ทุกคนนั้นจะต้องได้นะคะไม่ต้องห่วงว่าค่าใช้จ่ายจะเป็นยังไงเพราะว่าจากประสบการณ์ที่พี่ทำมากว่า4ปีนะคะทำตรงนี้มาตั้งแต่ปี15เนี่ยก็คือกรอกมาทำให้เพื่อนนู้นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บเงินมา ก็เพิ่งมีคนได้คนเดียวเองนะคะเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมา <laughs> ได้1คนเท่านั้นเองนะก็จะถือว่าเป็นการความโชคดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นปีนี้หวังว่านะคะปีนี้หวังว่าจะมีคนโชคดีเพิ่มขึ้นนะคะก็เรามาติดตามกันนะคะอ่ะทีนี้มาดูคุณสมบัติกันก่อนคุณสมบัติของคนที่จะมานะคะสิทธิที่เขาจะได้รับก็คือ1ก็คือเขาสามารถพาคู่สมรสนะคะและบุตรที่ไม่อายุไม่เกิน21ปีติดตามมาได้ด้วยนะสมมุติสมัครคนเดียวเนี่ยแล้วมีลูกนะอายุต่ำกว่า21ปีก็พามาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทาง US เขาโอเคอยู่นะคะแล้วก็คุณสมบัติเรื่องวุฒิเนี่ยก็คือ1คุณจะต้องจบวุฒิขั้นต่ำคือระดับมัธยมปลายนะคะหรือไม่ก็คืออย่างน้อยก็คือต้องทำงานมาก่อน5ปีนะคะหรือว่าผ่านการอบรมอย่างน้อย2ปีเป็นต้นนะคะก็สำหรับใครก็ตามนะคะที่สนใจอยากจะทำนะคะวีซ่า Lotto กับช่วงเทศกาลนี้ตั้งแต่สิงหาคมไปจนถึงเดือนตุลาคมนะเพราะช่วงตุลาเราจะเริ่มคีย์ข้อมูลกันแล้วเราจะไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะส่วนพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงเที่ยวนะคะแล้วก็ คงจะชิวๆกันไปนะคะเพราะฉะนั้น ใครที่สนใจทักมา inbox มาได้เลยนะคะหรือแล้วก็โอนเงินผ่านสลิปมานะคะเดี๋ยวเราก็จะดำเนินการให้เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากอะไรมีอะไรทักทายสอบถามข้อมูลกันได้ตลอดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ